อยากกินเนย
เนยหรือมาการีน
ได้ทั้งหมดตอนนี้
안 녕 하세 요
안 녕하 세 요 จองซีสวัสดีค่ะ
จองซีสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณโอจากช่องคุณเก้งอีกแล้วรบกวน้โออีกแล้ว
เย เพราะอะไรวะอีกสองตัวนั้นอีกสองตัวนั้น ตายแล้วค่ะล่าสุด
วันนี้โอจากทีมเสื้อของเรา ก็รู้เลยว่าเราจะมา
จริง
react อะไร
แน่นอน Butter
Butter กับวง บีที
บี ที เอส
เอสนั่นเอง
นั่นเอง
สถิติที่เรารู้มา สิบ ล้านวิว เป็นเพลงที่ได้ สิบ ล้านวิวเร็วที่สุดภายในระยะเวลา สิบสาม นาที
เลยเหรอ
เลยขี้ยังไม่ทันเสร็จเลยอะ
แล้วคุณเก้งอ่ะ
แล้วจอกซีดอะ
นี่เหรอสิบสามปี ยังไม่ถึงแสนวิวนะคะ
งั้นเราไปดู BTS กับเพลง Butter สาม สอง หนึ่ง
ไปค่ะ ตื่นเต้นแล้วนะ
ไว้บายมิวสิกเหรอบีคิดสลัดบาย โอ้ยน้องจองโก เพลงมันไม่ให้ดีดนี้เวลาเนาะ
อ่า โอ้ยคุณแฟน
คุณแฟนของเธอ เขาฮอตเนาะ เออ ดูดจุบปะจุบไปอีก พี่เจน
ฉันเนี่ย
Worldwide Handsome นะ
จริงหล่อมากจริง
จริง
อุ้ยเขาผมม่วงเหรอ ที่ต้องกุกอ่ะ
คิดว่าม่วงนะ เออม่วงจริงด้วย
อ๋อน้ำเงินโอ้
center แห่งชาตินะ อาจีเมน เออถ้าผมสีลง
ได้หมด หิว ดูสิคุณแฟ
อุ้ยสีเสื้อสวยมาก
น
เขาแซบเนาะ
อืม จินพี่จิน
พี่เจน
อุ้ยแล้วถ้าเกิดว่าฉันหยิบแว่นขึ้นมาใส่ว่าเป็นแบบท่อนต่อสต่อกันเลยนะ
สีผมปังนะทำแปดชั่วโมงนะ
น่ารักเหมือนกันนะ
อุ้ยน่ารักจังเลยสีอ่ะ โหยผม
อันดามันมาก
<laughs> ผมม่วงน้ำเงินได้อีก
อ่ะเดี๋ยวให้ต่องซิก้าฟรีสไตล์นะคะ อุ้ยน่ารัก
อ่าแรปแรปละ ชูกาโซคาโล อ่ะคนนี้พี่นำโจรหัวหน้าวง ไอ้สีผมสวยนะ
พี่เจโฮป
นำโจร
อ๋อคนนี้คือนำจูน
นำโจร อุ๊ยเขาใส่สีเดียวกับฉันเลยหรือเปล่าเหลืองดำเหลืองดำ
เลยเหรอ เลยเหรอ
เลย แต่สีผมจองกุกมันเด่นไปปะวะ
เธอฉันชอบซีนนี้
อันเนี้ยเหรอ
อืมชอบซีนเนี้ย
อุ้ยชุดแซ่บอยู่นะ
Get it ready roll
Butter
เห็นแล้วหิวเนย เห็นแล้วอยากกินเนย
เนยหรือมาการีน
ได้ทั้งหมดตอนนี้
<laughs> โอ้แต่จริงๆเรากับเธอกับฉันอะเข้าไปเต้นซีนสุดท้ายได้เลยนะ
ได้เลยเพราะว่าเนียนยิ่งกว่า
จริง แต่เต้นอะเขารู้เลยนะว่าเป็นกระเทยพอไล่ออก
เป็นกระเทยเพราะว่าเมื่อกี้ตอนนี้ให้ฟรีสไตล์จัง ยิ่งกว่า
อ่ะความรู้สึกหลังจากดู MV เป็นยังไงบ้างเธอ
ฉันอ่าตอนแรกอ่ะตอนที่เป็นซีนขาวดำอ่ะ
เออ
ฉัน ก็ feel feel มันก็เท่ๆเนาะรู้สึกถึง sorry sorry
อุ้ย
ใส่สูทเหมือนกันขาวดำแล้วขาวดำขาวดำเหมือนกัน
สองพันเก้า ผ่านไปแล้วยี่สิบปี
ปี ไม่แล้วพอหลังจากหลังจากขาวดำปุ๊บอะก็รู้สึกว่าไวบ์น้องดูแบบน่ารักอะโดยที่ซีนที่เธอบอกอะ
เออ
ที่ที่ที่เหมือนใส่ชุดกีฬาอะเออซีนนั้นน่ารักมาก
อืม เออใช่ใช่เหมือนอยู่ในสนามบาสเนาะ
เออ
มันแบบ colorful อะไรอย่างเงี้ย
แล้วจบด้วยซีนสุดท้ายที่เป็นแบบ feeling สีทองเป็นแบบพื้นสีทอง
แต่พื้นมันเหมือนเป็นเป็นแบบรังผึ้งหรือเปล่า เป็นเป็นรูรู
ดิสโก้เหรอนี่นี่ feel เออ
แต่เพลงมันออกแนวดิสโก้ปะ
นิดนึงแต่แต่เพลงนี้มันเป็นเพลงฝรั่งล้วนนี่
ใช่เพลงอังกฤษล้วนเลย
ใช่ไหมเออ ฉันมันมันให้ feel อารมณ์แบบ Bruno Mars อะไรอย่างเงี้ยปะ
อ๋อก็เพลงไอ้ไดนาไมต์อ่ะ
อืม
รู้สึกว่ามันก็เป็น vibe ของ Bruno Mars เหมือนกัน
อืมอืม
อันเนี้ยเราก็รู้สึกว่า vibe อะใกล้เคียงกับไดนาไมต์เหมือนกัน
อืม ซึ่งชอบ
แบบ เออออกแนวแบบฟังง่ายแล้วเป็นแบบตึกตึกตึกเออฟัง
ฟังฟังนิดนึงอืม
ฟังดิสโก้หรืออะไรสักอย่างมันจะเป็นแบบในช่วงช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ
อืมอืมอืม หล่อทุกคน
เมนพี่จิน
อันนี้เมนพี่วี
พี่วีเลยเหรอ
เลย รักมาก ฉันรักเขามาตั้งนานแล้ว
จริงเหรอ
เขาเป็นเขาเป็นเพื่อนกับนี่ด้วยนี่ใช่ไหม
โบกอม
เออแล้วเขาก็เป็นเพื่อนกับคนที่เล่น พาราไซอ่ะ
เคยได้เล่นพาราไซ
โอ้ no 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 เออใช่เพื่อนที่เล่นพาราไซ
พักซอจูนเขาเล่นเรื่องเดียวกันไง
ใช่เขาจะ ใช่เออตามตอนนั้นเหมือนกับฉันก็ตามทั้งวงแล้วพอสุดท้ายฉันก็มาพี่วี
ปักพี่วีส่วนชานะก็ปัก
ปัก
Worldwide Handsome ก็คือพี่จิน
ที่สุด
หล่อมาก ไม่มีอะไรจะให้
ที่สุด มีแต่หัวใจ
<laughs> แต่เนื้อเพลงอะคืออะไร
ไม่ทราบเพราะว่าไม่ได้มองเลย
<laughs>
คือมีเนื้อเพลงขึ้นแท้ๆแต่ไม่มีใครมองเนื้อเพลงเลย
จริง
มองหน้ายิ่งกว่านะคะ
หรือว่าเราดูอีกรอบไหมเพื่อจะได้โฟกัสกับ
ดีกว่า
กับเนื้อเพลงอะไรต่างๆได้
ดีกว่า ดีกว่า
เออ
ก็หานิ้วเพิ่ม
อะไร
หล่อเนาะ
จริง Like a criminal undercover
อ๋อใช่เราเราลืมพูดถึงเรื่องเนี่ยสีผมไง
เออสีผม
สีผมนี่ยิ่งกว่า
กับ costume
อืม
หล่อมาก
หล่อทุกคนเลยอ่ะ
จริงฉันว่าเพลงนี้เขาได้ซีนอยู่อยู่ center เยอะอยู่นะ
อืม
พี่จินอะ
อืมไว้ฉันชอบสีผมมากเลยอ่ะ
ใครคนไหนจิมินอะเหรอ่
ใช ขับผิวมาก
จริง
สีส้ม
สีส้ม
ฉันไปเปลี่ยนสีก่อนนะเนี่ยพี่จินก็ได้สีเยอะเลยนะ
จริงฉันว่าเพลงนี้เขาได้ลองเยอะนะ
ใช่ใช่
ไอเต้นอยู่ในโรงยิมนะ
อืม
อุ้ยสีผมจีมินอันนี้สวยมาก
เขาเต้นน่ารักด้วยอ่ะ
แต่ฉันว่าเพลงหลังๆของ BTS อะมีความแบบว่าเต้นง่ายขึ้นเพื่อให้แบบคนแบบ cover ได้ง่าย
เข้าถึงเข้าถึงได้ง่ายเนาะ
ใช่เพลงแรกๆก็เต้นยากมาก
แล้ว แล้วแนวเพลงเขาฟังง่ายแบบง่ายขึ้นมาก
ใช่ฟังง่ายขึ้นใช่
น้องดูเด็กอยู่เลยเนาะ
จริงอยากทำผมสีนี้อะเลยเหรอหัวลานแล้วนะ
อยากได้สีอยากได้สีของจีมินอ่ะ
สีลุงเหรอแปดชั่วโมงนะ
เนี่ยที่เธอบอกว่าเหมือนรังผึ้งใช่ไหม
ใช่มันเหมือนรังผึ้งอะ
ฉันว่าเป็น feel เหมือนแบบก็เหมือนเป็น feel แบบดิสโก้อะ feel แบบว่าวินเทจปะ
เออเออวินเทจที่เจโฮเพิ่งได้ลองท่อนนี้หรือเปล่านะ
ใช่เพิ่งได้แรป
ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่านั่นแหละบอกแล้วต้องเดินไปหยิบเนยเนี่ย
จริงกินให้ดูเลยหลังจากดูรอบสองอะเรามีความคิดเราเริ่ม ดูแบ่งช่วงนะ เรารู้สึกว่าเพลงเนี้ยเขาจะให้สายแบบ vocal อะได้โชว์มากกว่าสายแรป
อืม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 
มีแบบแบ่ง part เราคิดว่านะน่าจะเป็นแบบเจ็ดสิบสามสิบ
ชัดเจน เพราะว่าแรปน้อยมาก
เออแรปน้อยมากคือแรปว่ามีแค่ช่วงชูก้ากับนัมจุน
อืม
แล้วก็ตอนหลังเจโฮปมาลองปิด
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่าเออใช่เพราะว่าชูก้าก็แรปแบบท่อนสั้นๆเล็กๆตรงกลาง
กับนัมจุน ใช่ตรงตรงกลาง แล้วก็เป็น
มาปิดเลย
แล้วก็ปิดเป็นเจโฮปก็สำหรับเรานะ ไม่รู้เราลำเอียง เราพูดตรงๆ เราลำเอียงด้วยความที่ว่าเพลงอื่นพี่จินไม่ค่อยได้ร้องเท่าไหร่ เพลงนี้ต้องให้
โหเยอะ
<laughs>
โหเยอะเป็นแฟนเรียกร้องยิ่งกว่า
จริง มันแบบว่าให้ลองบ้างให้ลองบ้างให้มีชั่วลองบ้าง
ใช่แต่ว่าแต่ถ้าพูดถึงเรื่องเรื่องร้องอ่ะคือเราพูดเราเรามองว่าเพลงมันฟังง่ายขึ้นจริงๆเนาะตั้งแต่ตั้งแต่ไดนาไมต์มาเพราะว่าปกติเพลงมันก็จะแบบดนตรีหนักหนัก
จริง ตึงไฟเยอร์
เพลงแล้วก็เพลงโดบอ่ะโอ้โหแบบเต้นยิ่งกว่า
จริง
เออแต่เราก็ชอบนะเราก็ชอบแนวนั้นก็ชอบแต่ว่าแนวนี้มันฟังสบายดีอ่ะ
แต่เรารู้สึกว่าพอแบบพอ BTS อะเปลี่ยนเพลงมาเป็นแนวที่ฟังง่ายขึ้นอะมัน worldwide แบบ worldwide จริงๆ
มากมาก
มันแบบมันเข้าถึงทุกคนอะ
มากๆเพราะว่าแบบว่าคือแต่แล้วเราเราเรารู้สึกว่าดนตรีเขามันออกไปทางเหมือนฟังจริงๆอ่ะมันแบบ
เออ
อย่างอย่างเพลง Life Goes On เงี้ยมันก็คือเขาเรียกว่าอะไรวะตื้อตื้อตื้อคือมันฟังง่ายอะเออเออมันมันมันฟังง่ายแล้วชอบแบบฟังได้ทุกโอกาสอะไรอย่างเงี้ย
มันมีใช่ไหมเออ จริงมันฟังได้ทุกเวลาแบบ
vibe ดีมากอืมนี่ก็ยังเป็นอีกเพลงที่
vibe ดี ก็
vibe ดี
จริง ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับเพลงเอ่อ Butter ของ BTS สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้ แล้วก็รู้สึกยังไงรู้สึกคล้ายกับเรากับโอหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าอย่าจวกเรานะอย่าเพิ่งจวก
<laughs> ไม่ก็สามารถพูดคุยได้นะ ถ้าแบบทุกคนแบบมีเหตุผลที่แตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยเรายินดีรับฟัง
อืมอืมอืม
ส่วนวันนี้ก็ react เพียงเท่านี้เนาะโอ
เท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูต่อ
เท่า จริงเราต้องไปดู lyrics แล้ว
ยิ่งกว่า
ก็จองซิดวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝาก Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ฝากช่องคุณเก้งด้วย
ขอบคุณค่ะ
ฝากอีกแล้ว รอดูคลิปหน้าว่าพวกเราจะ react อะไร ฝากช่องพวกเราด้วยนะ
อ่า
แล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อน
บ๊ายบาย
안녕.